If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนแต่งตั้งอาร์เตต้ารั้งตำแหน่งผู้จัดการทีม อาร์เซนอลได้ประกาศในการแต่งตั้งมิเกลอาร์เตต้าให้เป็นผู้จัดการทีมแทนที่ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนจากการยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ปืนใหญ่มอบตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนให้กับมิเกลอาร์เตต้า แต่หลังจากบรรดาบอร์ดบริหารมีการหารือและประชุมร่วมกัน จึงได้ข้อสรุปว่าจะเปลี่ยนจากตำแหน่งเดิมให้เป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว ตลอดช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลา 9 เดือนที่ท้าทายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอล และตลอด 134 ปีของพวกเรา แม้ว่าจะมีความท้าทายเหล่านั้นเข้ามา มิเกล ยังคงผลักดันให้สโมสรเดินหน้าต่อไป วินัยเวนกาเตสฮัมที่ถูกปรับให้ไปรั้งตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหาร ระบุว่าเขายกระดับสปิริตและพลังงานที่ลอนดอนโคนี่ และรวมไปถึงแฟนบอลอาร์เซนอลทั่วโลก เขากำลังสร้างปรากฏการณ์ในการทำงาน สิ่งอื่นๆต่างชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่เขาผ่านประตูเข้ามา เขาทำงานมากกว่าการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของพวกเรา ดังนั้นเราจะเปลี่ยนชื่อตำแหน่งของเขา เพื่อให้มีการเดินหน้า เขาจะย้ายจากหัวหน้าผู้ฝึกสอนไปเป็นผู้จัดการทีมชุดแรก นั่นคือการรับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามา และเรายังมองเห็นประสิทธิภาพในตัวของเขาอีกด้วย ถือเป็นการแต่งตั้งตำแหน่งผู้จัดการทีมอีกครั้งของอาร์เซนอล นับตั้งแต่การอำลาของอาร์แซนเวนเกอร์ในปี 2018 โดยเชื่อว่าอาร์เตต้าจะมีอำนาจในเรื่องนักเตะมากกว่าที่ผ่านมา โดยเฉพาะการตัดสินใจเรื่องการต่อสัญญาหรือตลาดซื้อขายนักเตะ ขอ 20 ล้านปอนด์ ปืนปัดข้อเสนอวิลล่าหน3ทาบมาร์ติเนส เดลี่เมลสื่อผู้ดีเปิดเผยว่าอาร์เซนอลปฏิเสธข้อเสนอหนที่ 3 ของแอสตันวิลล่าที่ขอซื้อเอมิเลียอาโนมาร์ติเนส นายทวารอาเจนไต แต่พร้อมขายหากได้ค่าตัว 20 ล้านปอนด์ ข้อเสนอล่าสุดของสิงห์ผงาดอยู่ที่ราว 15 ล้านปอนด์ ซึ่งน้อยกว่าที่ทีมจากลอนดอนต้องการ อย่างไรก็ดี คาดว่าวิลล่าจะยังไม่ยอมแพ้ และจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ มาร์ติเนสบอกปัดข้อเสนอต่อสัญญาล่าสุดของปืนใหญ่ ซึ่งทำให้ทีมจากเบอร์มิงแฮมอยากได้เขาไปร่วมทีม รายงานเผยว่าข้อเสนอของอาร์เซนอลนั้นไม่โดนใจนักเตะทั้งเรื่องค่าเหนื่อยและการการันตีเวลาลงสนาม ทำให้ตอนนี้เขาเหลือสัญญาจนถึงปี 2022 เท่านั้น มาร์ติเนสกำลังพิจารณาว่าจะย้ายไปวิลล่าพาร์คหรือไม่ เพราะได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริง เพราะทอมฮีตันยังเจ็บเข่าต้องพักอีกยาว นาเกลมันย้ำอูปาเมกาโนอยู่กับทีมต่อ ยูเลียนนาเกลมัน เทรนเนอร์ของไลซิก ยืนยันว่าดาโยอุปาเมกาโนปากันหลังตัวเก่งจะไม่ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน แนวรับทีมชาติฝรั่งเศสทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นที่ผ่านมา จนกลายเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรใหญ่ โดยเฉพาะแมนยูกับอาร์เซนอลที่ต้องการเซนเตอร์คนใหม่มาเสริมทีม อย่างไรก็ตามทางนาเกลมัน ยืนยันชัดเจนว่าอุปาเมกาโนจะอยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในซีซั่นนี้ ส่วนเรื่องย้ายทีมนั้นค่อยว่ากันอีกครั้งในซัมเมอร์หน้า เขาจะอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น ผมมั่นใจในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องอนาคตผมไม่รู้ เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมาก นาเกลมันกล่าวกับ ESPN หลายสโมสรต้องการซื้อเขาไปร่วมทีม ซีซั่นหน้ามันอาจจะเกิดขึ้นว่าเขาจะย้ายออกจากทีม แต่ซีซั่นนี้เขาจะอยู่กับทีมต่อไป สื่อปูดโอบามยองว่าที่แข้งรับค่าเหนื่อยสูงสุดอาร์เซนอล สื่อผู้ดีเผย ปีแอร์อเมริกโอบามยอง อาจจะกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล หลังนักเตะตอบตกลง สลัดน้ำหมึกขยายสัญญาใหม่กับต้นสังกัด ปีแอร์อเมริกโอบามยอง กองหน้ากัปตันทีม อาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทีม หลังจากนักเตะตอบตกลงที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ 3 ปี กับต้นสังกัดเรียบร้อย จากการเปิดเผยของ The Atlantic UK สื่อดังในเมืองผู้ดี สำหรับการขยายสัญญาใหม่ครั้งนี้ มีการคาดการณ์กันในตอนแรกว่าโอบามยองจะได้รับค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ ราว 9.5 ล้านบาทต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตาม มีการยืนยันว่าค่าเหนื่อยที่แท้จริงของหัวหอกชาวกาบอง เทียบเท่าหรืออาจจะสูงกว่าที่เมซุตโอซิล เพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันได้รับในเวลานี้ โอซิลได้รับค่าเหนื่อยจำนวน 350,000 ปอนด์ ราว 13.3 ล้านบาทต่อสัปดาห์ ขณะที่วิลเลียนที่เพิ่งย้ายจากเชลซี แบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ได้รับค่าเหนื่อย 220,000 ปอนด์ ราว 8.36 ล้านบาทต่อสัปดาห์ รั้งอันดับ 3 ขณะที่อเลซองเดลากาเซตหัวหอกเลือดเฟรนช์รั้งอันดับ 4 ด้วยค่าเหนื่อยจำนวน 182,000 ปอนด์ ราว 6.91 ล้านบาท ส่วนนิโคลัส เปเป้ มิดฟิลด์เจ้าของค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร ได้รับค่าเหนื่อย 140,000 ปอนด์ ราว 5.32 ล้านบาทต่อสัปดาห์ รั้งอันดับ 5 สำหรับดาวิดลุย ปราการหลังเท้าหนักชาวบราซิเลียน รับทรัพย์ประมาณ 125,000 ปอนด์ ราว 4.75 ล้านบาทต่อสัปดาห์ ตามด้วยเอ็กตอร์เบเยริน ฟูลแบ็กสุดหล่อที่รับเงิน 110,000 ปอนด์ ราว 4.18 ล้านบาทต่อสัปดาห์ เพราะมีอาร์เตต้า ซาเวสทำนาย อาร์เซนอลจะคว้า Top4 ได้ในซีซั่นใหม่ ร็อบบี้ ซาเวส อดีตดาวดังของวงการลูกหนังอังกฤษ ทำนายอนาคตให้อาร์เซนอลว่าจะสามารถคว้าอันดับ Top4 มาครองได้ในซีซั่นใหม่นี้ เพราะมีมิเกล อาร์เตต้าเป็นผู้จัดการทีม ต้องยอมรับว่าผมเซอร์ไพรส์มากที่มิเกล อาร์เตต้าประสบความสำเร็จในซีซั่นก่อน เพราะเขารับตำแหน่งกุนซือในช่วงเวลาที่อาร์เซนอลย่ำแย่สุดๆ แต่กลับคว้าแชมป์ FA คัพได้ซะงั้น เจ้าจอมเถื่อนกล่าวกับเดลี่มิเรอร์ และหากนับรวมทุกรายการ อาร์เตต้าพาทัพปืนใหญ่ โค่นทีมที่แกร่งกว่าอย่างหงแดง แมนซิตี้ รวมถึงเชลซีมาแล้ว ฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยในความสามารถของเขาอีกเลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าซีซั่นใหม่นี้อาร์เซนอลจะรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ต่อเนื่องแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ พวกเขาจบด้วยตำแหน่ง Top4 แน่นอน แม้การพูดถึงเรื่องลุ้นแชมป์ยังไกลเกินไป แต่นั่นก็ถือว่าดีมากพอแล้วละ